สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศในช่วงยามเย็นนะครับ ตอนนี้ผมก็มารดต้นกล้วยนะครับ จะมารดน้ำต้นกล้วยแล้วก็รดน้ำผัก ด้านหลังนี้ก็จะเป็นกล้วยนะครับ แล้วก็ผมตัดหญ้าเนเปียหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ ตัดทิ้งว่าจะเอาใบเนี่ยห่มต้นกล้วยนะครับ ให้เกิดความชื้น เดี๋ยวผมจะให้ดู ตอนนี้ผมตั้งกล้องไว้บนหัวรถไถนะครับ จะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับเพื่อนๆ นี่ครับเพื่อนๆผมก็จะตั้งกล้องไว้เมื่อกี้บนหัวรถไถ เนี่ยขับมาจากบ้านนะครับ มาทุ่งนา ติดตั้งระบบน้ำดูดน้ำจากสระตรงนี้นะครับขึ้นมา เป็นปั๊มหอยโข่งนะครับ ติดบนหัวรถไถนะครับ เนี่ยเราก็จะเปลี่ยนสายพานตรงนี้ เปลี่ยนจากตรงรถนะครับ มาใส่ตรงหอยโข่งนะครับ ก็ดูดน้ำขึ้นมาแล้วก็จะรดน้ำต้นกล้วยเนี่ยนี่ครับ บรรยากาศในช่วงเย็นบรรยากาศดีนะครับ เหม็นกลิ่นขี้หมูนิดหน่อย มากๆ บางครั้งก็เหม็นมาก บางครั้งก็เหม็นน้อย ต้องเอาแมสมาแมสใส่หน้ากาก ตรงนี้ก็จะเป็นแปลงผัก ปลูกนี่ครับเป็นมะละกอแล้วก็กล้วยเป็นแนวแถวตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นผักนะครับ เตรียมแปลงไว้ละขุด อันนี้เก็บขายไปประมาณ 5-6 แปลงแล้วเราก็จะขุดตากดินนะครับ ก็จะลงต้นหอมลงหลากหลายชนิดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแปลงผักนะครับกระท่อมนั่งพักผ่อนดูดน้ำจากสระนู้นมานี่บ้างสระตรงนู้นดูดหมดแล้วนะครับรดข้าวโพดข้าวโพดนี่กินน้ำเยอะมากเลย ตรงนี้ก็เหลืออีกครึ่งสระนะครับใกล้จะหมดแล้วสระตัวนี้ลูกนี้นะครับขุดในราคา 8,000 บาทนะครับสระลูกนี้ ความลึกอยู่ประมาณ3 เมตรกว่าๆนะครับ3 เมตรครึ่งโดยประมาณนะเอาดินขึ้นมาลงทางนี้แล้วก็ลงทางด้านนู้น ทางด้านนู้นก็จะปลูกกล้วยประมาณ50 ต้นนะครับ ทางด้านนู้น50 ต้นนี่ส่วนตรงนี้ก็จะทิ้งโล่งนะครับตรงนี้ผมก็เลยว่าจะไถปลูกข้าวโพดปลูกผักตรงนี้อีกนะครับ มันลำบากในช่วงขับรถมารดน้ำทุกวันเนี่ยครับมันค่อนข้างเสียเวลาเลิกงานมา4 โมงกว่าจะมาถึงก็5 โมงเย็นขับรถไถมาติดตั้งระบบน้ำดูดน้ำมันก็ค่ำแล้วมันมืดแล้วนะครับ ก็เอาไฟฉายมาด้วยนะไฟฉายพร้อมกับ เครื่องเสียง ไฟฉายพร้อมเครื่องเสียงเอามาเปิดเพื่อฟังนะครับ ฟังเพลง ฟัง ธรรมะฟังอะไรไปเรื่อยเปื่อยนะครับ แล้วแต่อยากจะฟัง แล้วแต่อารมณ์ใจนะครับ ระบบน้ำติดตั้งไว้แต่ก็ ใช้งานยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะแรงดันมันน้อยนะครับ ก็ใช้วิธีเดินรถเอาค่อนข้างยากหน่อย นะครับ กล้วยน้ำว้าพันเตี้ยครับเพื่อนๆ ก็ให้เพื่อนๆได้ดูบรรยากาศในช่วงยามเย็นนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้โอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ